ประเด็นที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในส่วนนี้ โรงเรียนได้จัดทำโครงการนิเทศรองรับ มีการจัดทำแผนการนิเทศและปฏิทินนิเทศ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ตลอดจนมีการแบ่งบทบาทหน้าที่ไว้เรียบร้อย ซึ่งในการดำเนินงานส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตามและประเมินผลมีดังนี้ 4.1 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ ความเข้าใจ ในระบบการช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัยและคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วย 1. การประชุมครูและบุคลากร เพื่อสร้างความตระหนักและสร้างความรู้ในเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ครูและบุคลากรมีความเข้าใจบทบาทหน้าที่ในการดำเนินงาน โดยมีทั้งการประชุมให้นโยบายครูและบุคลากรทั้งโรงเรียน และประชุมสายชั้น 2. การประชุมคณะทำงานฝ่ายต่างๆ ทั้งในส่วนทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ เพื่อชี้แจงแนวทางในการดำเนินงาน ตลอดจนสร้างความเข้าใจร่วมกัน ระหว่างผู้กำหนดนโยบายและผู้ปฏิบัติ 3. การประชุมชี้แจงแนวนโยบาย แผนการทำงานร่วมกันระหว่างบุคลากรโรงเรียนและภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมและมีทิศทางในการดำเนินงานร่วมกัน 4. การศึกษาดูงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยโรงเรียนจัดให้ทีมนำและทีมประสาน ไปศึกษาดูงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 โรงเรียนตลิ่งชันวิทยา โรงเรียนสวนแตงวิทยาจังหวัดสุพรรณบุรี และนำมาขยายผลให้กับครูและบุคลากรทีมทำ เพื่อนำรูปแบบตลอดจนแนวปฏิบัติที่สอดคล้องกับนโยบายโรงเรียน และสอดคล้องเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ไปปรับและประยุกต์ใช้กับโรงเรียนอนุบาลด่านช้าง 5. จัดประชุมทบทวนหลังจากปฏิบัติงานสัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยการประชุมทีมนำ ทีมประสาน และหัวหน้าสายชั้นจากทีมทำ จากนั้นให้หัวหน้าสายชั้นนำไปขยายผล เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสม 6. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและนักเรียนเข้ารับการอบรมสัมมนาหลักสูตรต่างๆ เช่น การอบรมพัฒนาทักษะการให้คำปรึกษาสำหรับนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา อบรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อบรมเพศวิถี อบรมเกี่ยวกับยาเสพติด สถานศึกษาปลอดภัย และอีกหลายหลักสูตรที่เกี่ยวกับการเรียนการสอน ทักษะชีวิต ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา หน่วยงาน องค์กรต่างๆ และระบบออนไลน์ ทำให้ครูมีความเข้าใจในกระบวนการเสริมสร้างทักษะชีวิตแบบบูรณาการ และทักษะชีวิตเฉพาะปัญหา และครูสามารถจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4.2 การนิเทศติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้กำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจัดทำโครงการนิเทศ คู่มือการนิเทศ มีแผนการนิเทศ แฟ้มดำเนินการนิเทศ และได้ดำเนินงานโครงการนิเทศ ประกอบกับการดำเนินงานตามคู่มือนิเทศ แผนการนิเทศตามบทบาทอย่างต่อเนื่อง โดยมีรายละเอียดการดำเนินการดังนี้ 1. วางแผนนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลตลอดปีการศึกษา และจัดทำเป็นโครงการ 2. จัดประชุมครูและคณะกรรมการต่างๆ ภาคีเครือข่ายร่วมกัน เพื่อปรึกษาหารือและแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ จัดทำปฏิทิน เพื่อดำเนินงาน ติดตามผลการดำเนินงานทุกเดือน 3. สร้างความตระหนักให้เห็นความสำคัญของการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลให้กับครูทุกคน 4. นิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงานตามคู่มือและแผนการนิเทศ โดยนิเทศครูที่ปรึกษา และผู้รับผิดชอบในทุกภาระงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง 5. สนับสนุนและให้กำลังใจกับครูและบุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งจัดสรรงบประมาณการเยี่ยมบ้านนักเรียนของครูประจำชั้น 6. สรุปผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตั้งแต่ในระดับห้องเรียน ระดับสายชั้น และระดับภาพรวมของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ 7. โรงเรียนประเมินผลการดำเนินงานตามโครงการนิเทศระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และศึกษาความพึงพอใจของผู้รับบริการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง พบว่าโดยภาพรวมมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด 8. มีการสรุปและรายงานผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูประจำชั้นได้นำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งวางแผนพัฒนาในการดำเนินงานครั้งต่อไป 9. จัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้ที่ปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี โดยมอบเกียรติบัตร ประกาศเกียรติคุณให้กับครูและบุคลากร 4.3 การประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัยและคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครองและความปลอดภัยของนักเรียนดังนี้ 1. คณะกรรมการดำเนินงาน ได้แก่ ทีมนำ ทีมทำ ทีมประสาน ติดตามและประเมินมาตรฐาน และผลการดำเนินงานโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน 2. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ดำเนินการนิเทศ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน 3. โรงเรียนสรุปและรายงานผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครอบคลุมทุกด้าน 4. โรงเรียนนำข้อมูลจากการประเมินไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และไปใช้เพื่อการวางแผน ปรับปรุง พัฒนาวิธีการและเครื่องมือ ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของงาน ตลอดจนจัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในครั้งต่อไป